สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกันย์ทุกทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีเนาะในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่PKIM ห้าหกสาม Channel และคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ก็เอาละค่ะชาวกันย์ทั้งหลายคะคุณได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้บ้างหรือยังคะสำหรับการย้ายครั้งใหญ่ของดาวเสาร์ในรอบนี้ และก็ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้แล้วค่ะชาวกันย์ที่ดาวเสาร์จะย้ายมาเล็งลัคนาเกิดของคุณสำหรับในทางโหราศาสตร์ไทยนั้นก็ต้องยอมรับค่ะว่าผู้คนทั้งหลายต่างก็กลัวดาวเสาร์กันทั้งนั้น เพราะว่าดาวเสาร์เป็นดาวโทษดาวทุกข์เป็นเทพเจ้าแห่งความอดทนดังนั้นค่ะประเด็นแรกที่คุณจะต้องทำใจเผื่อเอาไว้ก็คือตั้งแต่กลางเดือนนี้นะคะไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ชีวิตของคุณนะคะอาจจะต้องมีความเหน็ดเหนื่อยที่มากขึ้นแต่ขณะเดียวกันนะคะแม่หมอก็อยากให้คุณอย่าได้กลัวดาวเสาร์จนเกินไป เอาเป็นว่าถ้าหากเราไม่ประมาทนะคะใช้ชีวิตด้วยความละเอียดรอบคอบ บางเรื่องมันก็อาจจะช้าบ้างไม่ได้ดั่งใจบ้างก็ขอให้เราฝืนฝืนใจไปก่อน ช่วงสองปีครึ่งจากนี้ไปนะคะตัวของชาวกันย์จะต้องระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ระวังการขัดแย้งนะคะกับหุ้นส่วนทางธุรกิจหรือบางทีนะคะตัวของคุณอาจจะต้องอดทนแบกรับปัญหาร่วมด้วยช่วยกันกับแฟนนะคะในการทำมาหากินช่วยกันปลดหนี้ปลดสินที่มีอยู่นะคะและนี่ก็จะเป็นอิทธิพลในด้านร้ายที่ดาวเสาร์กำลังจะเข้ามาทดสอบคุณนะคะอย่างไรก็ตามค่ะเหรียญนั้นก็มีสองด้านอยู่เสมอในมุมที่ดีก็มีนะคะเพราะว่าดาวเสาร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะที่หมายถึงสิ่งใหม่การเริ่มต้นบุตรบริวารเมื่อย้ายเข้ามาเพ่งเล็งลัคนานะคะก็ย่อมจะหนุนให้หลายคนนะคะชาวกันย์จากนี้ไปคุณจะมีความคิดริเริ่มนะคะอาจจะอยากเปิดกิจการร้านค้าอยากเป็นเจ้าของธุรกิจอยากทำอะไรใหม่ๆแน่นอนค่ะว่าในช่วงแรกนะคะตัวของเราที่มันไม่คุ้นเคยก็อาจจะต้องเหนื่อยยากเนาะในการบุกเบิกนะคะในการที่จะไปวางระบบรากฐานต่างๆแต่ว่าเมื่อพอผ่านไปสักระยะหนึ่งนะคะสิ่งที่คุณสร้างทำเอาไว้มันจะแปลเปลี่ยนเป็นความมั่นคงจะสร้างผลกำไรได้จริงค่ะเพียงแต่มีข้อแม้ว่าคุณนะคะจะต้องไม่ถอดใจล้มเลิกไปก่อนนะคะเอาล่ะบางคนนะคะก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องเหนื่อยกับการเลี้ยงดูบุตรหลานนะคะไหนจะพาไปเรียนไปสอบนะคะจะต้องจ่ายค่านั้นนี้จิปาถะต่างๆแต่ว่าผลสุดท้ายลูกหลานของคุณก็จะประสบผลสำเร็จจะเป็นเด็กดีนะคะที่ทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองเกิดความภาคภูมิใจ หรือบางคนนะคะคุณอาจจะต้องย้ายงานเปลี่ยนงานนะคะไปทำอะไรที่ตัวเองไม่เคยทำมาก่อนค่ะมันก็เลยทำให้คุณนะคะจะต้องอดทนฝึกฝนตัวเองมากกว่าคนอื่นแต่ว่าในปลายทางนะคะคุณก็จะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆนะคะเอาละค่ะชาวกันนี่ก็จะเป็นอิทธิพลของดาวเสาร์นะคะที่กำลังจะส่งผลต่อชีวิตของคุณต่อเนื่องไปอีกสองปีครึ่งโดยประมาณและสำหรับดวงชะตาของชาวกันค่ะในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้แม่หมอก็จะต้องบอกกับคุณก่อนนะคะว่าจะมีทั้งจุดที่ดีและก็จุดที่คุณจะต้องระวังตัวอันดับแรกเลยค่ะปรากฏว่าดาวพุธดาวประจำตัวของคุณจะยังโคจรอยู่ในภพอรินะคะก็ทำให้ตลอดเดือนกุมภาพันธ์อาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการแก้ไขปัญหาของคุณนะคะบางคนนะคะก็อาจจะมีศัตรูมีความวุ่นวายเข้ามาอยู่ไม่น้อยแปดกุมภาพันธ์ค่ะปรากฏว่าดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าไปเป็นอริอีกเช่นกันจึงเป็นจังหวะที่ชาวกันทั้งหลายนะคะช่วงนี้คุณจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการจับจ่ายใช้สอยนะคะกุมภาพันธ์นี้ค่ะก็อาจจะมีเรื่องให้คุณจะต้องจ่ายเงินเสียเงินมากกว่าปกตินะคะอย่างแม่หมอเนี่ยก็จะต้องเตรียมเงินนะคะไปจ่ายแตะเอียจ่ายอั่งเปานะคะให้กับลูกหลานในช่วงวันตรุษจีนเอาล่ะในมุมดีๆก็ยังมีอยู่นะคะชาวกันทั้งหลายเพราะว่าอย่างน้อยค่ะในช่วงนี้ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนสหัชชะจะยังโคจรเป็นมหาอุดอยู่ในราศีธาตุดินตรงนี้ก็แปลว่าดวงชะตาของคุณจะขยับขับเคลื่อนได้เพราะคนรอบตัวดังนั้นใครที่มีปัญหามีข้อติดขัดใดๆอย่าอายนะคะในการที่เราจะไปพูดไปขอคำแนะนำคำปรึกษาไปขอให้เพื่อนคนใกล้ตัวช่วยเหลือตรงนี้ก็ถือว่าจะทำให้คุณสามารถผ่านพ้นปัญหาที่มีไปได้ข้อดีอีกอย่างที่สำคัญก็คือดาวพฤหัสบดีจะยังโคจรเป็นอุจจาวิลาสอยู่ในบ้านของดาวพุธสัมพันธ์กับดาวพระเกตุที่ยังเล็งลัคนานะคะตรงนี้ก็แปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่เทพเทวดาจะยังเมตตาช่วย support คุณอยู่นะคะก็ทำให้ในเรื่องของการงานเนาะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเข้ามาอยู่บ้างแต่มันก็ยังเดินหน้าได้นะคะหรือใครที่รู้สึกว่าชีวิตมันเหนื่อยมันหนักยังไงนะคะระยะนี้คนที่บ้านคนในครอบครัวก็จะยังคอยเป็นกำลังใจคอยประคับประคองให้คุณนะคะเข้มแข็งมากพอที่จะผ่านช่วงนี้ไปด้วยกันนะคะ ดวงการงานถึงแม้ว่าดาวพุธนะคะดาวเจ้าเรือนการงานจะโคจรเป็นอริก็จริงอยู่ค่ะแต่โชคดีมากๆของคุณนะคะก็คือในเรือนการงานนั้นยังมีดาวพฤหัสบดีคอยประคับประคองอยู่นะคะแปลว่าต่อให้เข้าตาจนยังไงสุดท้ายคุณจะผ่านมันไปได้เสมอ แต่แม่หมอก็จะต้องบอกก่อนเนาะชาวกันว่าช่วงนี้คุณจะไม่ได้เจอกับงานที่มันง่ายๆสบายๆนะคะ แต่ว่ามันจะมีหลายเรื่องหลายอย่างให้คุณต้องคอยแก้ไขหน้างาน คนที่ค้าขายคนทำธุรกิจนะคะ ก็จะต้องขยันมากขึ้น จะต้องหาเทคนิคใหม่ๆมาช่วยเพิ่มยอดการขายนะคะ อ่ายกตัวอย่างเช่นแม่หมอเนาะชาวกันเหมือนกันช่วงนี้ก็จะต้องขยันอัพคลิปให้ทีๆนะคะ เพราะว่ามีคู่แข่งค่อนข้างเยอะการบริการที่จริงใจและใส่ใจรายละเอียดนะคะ จะเป็นจุดขายสำคัญของคุณ ส่วนคนที่ทำงานประจำนั้นค่ะ ก็ดูเหมือนว่าอยู่ๆภาระความรับผิดชอบของคุณจะเพิ่มขึ้นสูง คุณอาจจะถูกมอบหมายให้ไปดูแลงานสำคัญ งานแก้ปัญหา หรือจะต้องเป็นตัวกลางนะคะ ในการประสานงานระหว่างหลายฝ่าย แต่ว่ามุมดีๆก็คือนะคะ ผู้ใหญ่เจ้านายจะเห็นความสามารถที่คุณมียังไงแม่หมอแนะนำนะคะ ว่าช่วงนี้ขอให้ใจเย็นๆ ค่อยๆทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบนะคะ เพราะถือว่าคุณมีโอกาสจะได้รับความไว้วางใจนะคะ จะได้รับบทบาทที่สำคัญกว่าเก่า แม้งานจะหนักบ้างนะคะ แต่ก็ถือว่าจะเป็นบันไดไปสู่ความก้าวหน้าในระยะยาวนะคะ ดวงการเงินก่อนวันที่ แปด กุมภาพันธ์ค่ะ รายได้การเงินของคุณจะไม่ได้มีอะไรให้คุณจะต้องกังวลมากนักนะคะ เรียกว่าต้นเดือนนี้สภาพคล่องการเงินยังหมุนเวียนดี เพราะว่าดาวศุกร์ก็ยังโคจรอยู่ในภพปุตตะเนาะ ก็ทำให้ชาวกันมักจะมีเงินใหม่ๆไหลเข้ามาเติมอย่างต่อเนื่อง บางคนนะคะก็จะได้เงินเพิ่มจากรายได้เสริมจากการทำงานพิเศษ หลายคนก็จะดวงดีมีโชคนะคะ เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง หรือถ้าหากคุณเป็นคนที่สูงวัยนะคะ ก็กำลังจะได้เงินจากลูกหลานบริวารเพิ่มเติมเข้ามาอีกต่างหากแต่ว่าหลัง แปด กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะ ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณจะโคจรเป็นอริกับดวงชะตา ก็ทำให้นะคะ รายได้การเงินของคุณมันจะเริ่มหายากได้มากกว่าเก่า และดาวศุกร์พอไปเจอกับดาวพระราหูนะคะ ก็ยิ่งทำให้ชาวกันมีเกณฑ์จะต้องเสียเงินเพื่อแก้ไขปัญหาค่ะ เช่นคุณอาจจะต้องเอาเงินไปปิดหนี้ปิดสินนะคะ หรือจะต้องเอาเงินที่มีไปซ่อมแซมข้าวของเครื่องใช้ไปซื้อของที่จำเป็น และอีกมุมที่จะต้องระวังนะคะ ก็คือชาวกันคะ คุณจะต้องระวังแก๊งสแกมเมอร์ มิจฉาชีพ จะมาหลอกเอาเงินคุณในช่วงนี้กันด้วยนะคะเอาล่ะแม่หมอแนะนำนะคะ ว่ายังไงคุณอย่าประมาทในการใช้เงินวางแผนบริหารจัดการให้ดีควบคู่กันไป ส่วนในเรื่องของโชคลาภนั้นก็ถือว่าคุณยังมีลุ้นรางวัลนะคะ จะได้โชคได้เงินแบบฟลุกๆในช่วงก่อนวันที่ แปด กุมภาพันธ์อยู่นะคะ ดวงความรัก ถ้าหากเราพิจารณาจากดาวพฤหัสบดีเพียงดวงเดียวนะคะ ก็ถือว่าความรักความสัมพันธ์ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีกว่าใครนะคะ ถือว่าคุณกับแฟนจะคอยช่วยเหลือกันเนาะทั้งในเรื่องของการงานและก็การให้คำปรึกษาในเรื่องนั้นนี้นะคะ แต่ทีนี้ถ้าเราจะไปพิจารณาจากดาวศุกร์กับดาวพุธที่เข้าภพอริพอดี ตรงนี้ก็อาจจะทำให้ชาวกันย์หลายคนค่ะ คุณมีเกณฑ์จะได้เจอกับแบดวาเลนไทน์กันนะคะ เอาล่ะใครที่ยังโสดอยู่ค่ะ ช่วงนี้จะรักใครชอบใครก็เผื่อหัวใจไว้นิดนึง เพราะมีโอกาสจะไปเจอกับคนที่เจ้าชู้ คนที่ชอบหวานเสน่ห์นะคะ เข้ามาทำให้รักให้ชอบ แล้วอยู่ๆจะเงียบหายไปแบบไร้ร่องรอยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนค่ะ ช่วงนี้ขอให้ระวังคำพูดคำจาที่มันจะไม่เข้าหูกัน จนทำให้เรื่องเล็กเปลี่ยนเป็นเรื่องใหญ่ได้ยิ่งใครที่เป็นคอการเมืองเป็นสายการเมือง ช่วงนี้ก็อย่าไปคุยเรื่องเลือกตั้งกับแฟนเยอะนะคะ เพราะบางทีพอเวลาชอบกันคนละพรรคแล้วมันก็อาจจะทำให้อารมณ์เสียใส่กันได้ค่ะ ดวงสุขภาพก็สำหรับในช่วงครึ่งเดือนนี้ค่ะชาวกันย์ทั้งหลาย คุณจะต้องระวังความเครียดความกดดันจากภาระหน้าที่จากปัญหาที่มันมาจากการงานนะคะ รวมไปถึงนะคะระวังความคาดหวังจากคนรอบตัวกันด้วยค่ะ ไม่จำเป็นก็อย่าเก็บเอามาคิดเล็กคิดน้อยจะดีที่สุดสำหรับเรา และนอกจากนี้ชาวกันย์ช่วงนี้จะต้องระวังอาการปวดท้องนะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบลำไส้มดลูกประจำเดือนรวมไปถึงคุณอาจจะมีอาการภูมิแพ้ที่ดูเหมือนว่าจะกำเริบบ่อยขึ้นด้วยนะคะ ก็เอาละค่ะชาวกันย์คะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์เนาะชีวิตของเราก็อาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางไม่ได้ดังใจบ้างในบางเรื่องนะคะ ไหนจะดาวเสาร์เนาะที่กำลังจะย้ายมาเล็งลัคนา ตรงนี้ก็อาจจะทำให้คุณกลายเป็นคนที่คิดมากนะคะ มีความกังวลใจในเรื่องนั้นเรื่องนี้แม่หมอก็ขอให้คุณพยายามปรับอารมณ์จูนความรู้สึกอยู่กับปัจจุบันให้เยอะๆนะคะ อย่าเพิ่งกลัวกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ขอให้เรามีสติในทุกๆการตัดสินใจ เชื่อเถอะค่ะว่าในที่สุดคุณจะมีคนดีๆ มีกัลยาณมิตรอยู่เคียงข้างประคับประคองคุณอยู่เสมอ และสุดท้ายนี้แม่หมอก็ขอให้ชาวกันย์ ขอให้จงมีการงานการค้าที่เจริญก้าวหน้า มีการเงินที่มั่นคง และก็จงมีโชคดีๆคอยอยู่เคียงข้างคุณอยู่เสมอ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ